สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีลันทีวีนะ วันนี้วันอะไรเอ่ย วันอังคารเนาะ พี่บุ้งกี่นี่ขยันมากเลยเนาะทุกคนลงคลิปทุกวันเลย น้องๆเบื่อกันหรือยังเอ่ย อย่าเพิ่งรีบเบื่อพี่บุ้งกี่นะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมน้องๆบางคนก็จะไม่ค่อยได้ดู YouTube แล้วเนาะ เพราะว่าต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมล่ะคะ การเรียนต้องมาก่อนอย่างอื่นนะคะทุกคน และวันนี้นะพี่บุ้งกี่ขอบอกเลยนะว่าบ้านแต่ละหลังนี่สวยมากๆเลยค่ะป่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หลังแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า หลังแรกของวันนี้เป็นผลงานของน้องคิมค่ะ น้องคิมนี่ก็เป็นเด็กผู้ชายนะคะทุกคน แต่ฝีมือการสร้างบ้านนี่ไม่แพ้เด็กผู้หญิงเลยนะ เก่งมากๆเลยค่ะป่ะพี่บุ้งกี่พาเดินดูรอบๆบ้าน มีมุมนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะคะป่ะไปดูในบ้านกันต่อเลย ข้างในบ้านนี่พี่บุ้งกี่ก็รีบมาหาตู้เย็นเลยค่ะ เห็นตู้เย็นไปโอ้โห ไอเดียแรกของวันนี้พี่บุ้งกี่ก็อิ่มแล้ว เป็นไงมีแรงรีวิวต่อและยาวไปนะคะ วันนี้จัดห้องครัวได้สวยมากๆเลยค่ะน้องคิม สีสันก็สบายตานะคะทุกคน มุมนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นของบ้านค่ะ มีชั้นวางรองเท้าด้วยนะ ส่วนทางนี้โอ้โห เครื่องซักผ้าทำเองและมีตะกร้าผ้าด้วยเหมือนจริงมากๆเลย ทางด้านนี้เป็นห้องน้ำนะคะ จัดห้องน้ำได้สวยมากเลยค่ะน้องคิม เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นเด็กผู้ชายที่เก่งมากๆเลยนะเนี่ย ปะ เดี๋ยวพี่บุ้งกี่พาดูชั้นสอง ชั้นสองนี่เป็นมุมเลี้ยงเด็กด้วยนะน้องๆ เป็นไงล่ะคะ เก่งมากๆ โอ้โห มีโต๊ะคอมสามโต๊ะแน่ สงสัยน้องคิมจะชอบเล่นเกม มุมห้องแต่งตัวก็สวย เกือบลืมเลยมุมทางนี้ มีมุมเลี้ยงปลาด้วยค่ะทุกคน ปลาเหมือนมากๆตัวโตด้วยนะ ระเบียงหน้าบ้านก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอก เป็นบ้านที่สวยมากๆเลยค่ะ น้องคิมพี่บุ้งกี่ชอบมากๆเลย ถ้าน้องๆคนไหนชอบไอดีตามนี้เลยนะคะ มาเที่ยวบ้านน้องคิมกันเยอะๆนะ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่สองของวันนี้ค่ะ เป็นโรงเรียนซากุระสคูลนะคะ ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องน้ำขิงค่ะทุกคน แค่ประตูทางเข้านี่ก็สวยมากๆแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ขอบอกเลยนะว่าไอเดียดีมากๆเลยข้างใน มีชมรมด้วยนะ ชมรมแรกเลยก็เป็นชมรมสวน ทำสวน เออ ชมรมทำสวนนี่น้องน่าจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ แต่พี่บุ้งกีนี่ไม่ค่อยเก่งเลยอะ จริงๆนะ น้องๆทุกคนต้องตั้งใจเรียนนะ ส่วนมุมทางนี้ค่ะ เป็นมุมว่ายน้ำชุม เอ้ย ชมรมว่ายน้ำ แล้วก็เปิดประตูเข้ามาน่าจะเป็นล็อกเกอร์เก็บของของเด็กๆที่เรียนโรงเรียนนี้นะ มีตู้ปลายักษ์โชว์ด้วยทุกคน สวยมากๆเลยค่ะน้องน้ำขิง ส่วนมุมด้านนี้ค่ะ เป็นห้องพักครูค่ะ ขาดคอมพิวเตอร์นะคะ พี่บุ้งกีว่า อีกด้านหนึ่งค่ะ เป็นห้องพยาบาลนั่นเองค่ะ ห้องพยาบาลนี่เหมือนมากๆเลยนะคะทุกคน ดูทางนี้สิมีขวดยาเพียบเลย รับรองว่าเด็กๆนี่ปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ ผู้ปกครอง ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะ ไปไปชั้นสองกันต่อเลย ชั้นสองนี่เป็นโรงอาหารเล็กๆที่อยู่บนชั้นสองนะคะ ทุกคนของกินเพียบเลย วันนี้พี่บุ้งกีบอกเลยว่าในตู้เย็นอย่างเงี้ยพี่บุ้งกีอิ่มแบบจุกๆเลยอะทุกคน ทางด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้นสองอีกที่หนึ่งนั่นเองค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะ มาเรียนโรงเรียนนี้กันเยอะๆนะ อย่าลืม ไอ ดี ก็ตามนี้เลยค่ะ เป็นโรงเรียนที่สวยมากๆเลยค่ะ น้องน้ำขิงมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุกคน ต่อกันที่ผลงานชิ้นที่สามของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นผลงานของน้อง น้องนาเดีย โอ้ไม่ใช่สิ ไอ ดี สีฟ้า ไอ ดี แรกเป็นผลงานของน้องแดนค่ะ น้องแดนก็เป็นน้องชายของน้องนาเดียนะคะ พี่นาเดียทำให้หรือเปล่าเอ่ย ทำไมสวยจังเลย ใช่น้องแดนทำไหม น้องแดนทำส่วนไหนบ้างบอกพี่บุ้งกี่นะ ส่วนน้องนาเดียทำส่วนไหนบ้างก็บอกพี่บุ้งกี่เหมือนกันนะ แต่แต่ละห้องนี่ก็สวยมากๆเลยนะคะ ผลงานของสองพี่น้องคู่นี้เก่งมากๆเลย ด้านหลังโรงเรียนก็ทำมีห้องนอนเล็กๆ แล้วก็ติดกันก็เป็นห้องน้ำ โอเคค่ะ เป็นผลงานการตกแต่งบ้านน้องคิมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะน้องแดน น้องๆคนไหนอยากจะมาชมฝีมือของน้องแดน ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน ท่าทางน้องจะขยันทำมากๆเลย ผลงานสวยมากๆ ตะกี้ผลงานของน้องชาย ตอนนี้ผลงานของพี่สาวค่ะ น้องนาเดียกับน้องแดน ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องนาเดียนั่นเองค่ะ เป็นการรีโนเวทบ้านของน้องคิมเช่นกันนะคะ ก็คือคล้ายกันทั้งสองหลังเลย เปลี่ยนแค่สี ใช่ไหมน้องนาเดียยอมรับมานะว่าเปลี่ยนแค่สีใช่ไหม แต่ปะไปดูภายในอาจจะมีจุดแตกต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าทำคนละคนกันเนาะ อันแรกเมื่อกี้ของน้องแดน ส่วนผลงานชิ้นนี้เป็นของน้องนาเดีย โอ้โห เด็กๆต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ น้องนาเดียทีวีจอใหญ่มาก ส่วนทางนี้ก็มีอ่างบอลด้วยค่ะ บอลยักษ์ด้วยนะคะทุกคน ห้องแรกก็เป็นห้องสมุดค่ะ ทางนี้ก็เป็นห้องเรียนมีเพลงไหว้ครูด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะน้องนาเดีย ปะ เราไปดูด้านหลังกันเลย มีของขวัญพี่บุ้งกีด้วย ของกินอีกแล้วเป็นไงทุกคนแฟนคลับของพี่บุ้งกีนี่รู้ใจทุกคนไหม ตั้งแต่ ไอ ดี ที่หนึ่งยัน ไอ ดี ที่สี่ของวันนี้พี่บุ้งกีนี่ท้องกลางและพุงกลางเลยแหละ ส่วนทางด้านนี้ค่ะเป็นห้องนอนกินอิ่มแล้วก็ต้องนอนหลับใช่ไหมพี่บุ้งกีชอบจังเลย ถัดจากห้องนอนค่ะ น่าจะเป็นห้องน้ำเหมือนกันกับของน้องแดนหรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยเป็นห้องน้ำค่ะทุกคน สองพี่น้องนี้เขาเก่งจริงๆนะ แล้วก็ขยันสร้างด้วยนะ ส่งผลงานให้พี่บุ้งกีเรื่อยๆเลย น้องๆคนไหนอยากจะมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำเป็ดยักษ์ของน้องนาเดีย ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน หิวน้ำจังเลยค่ะวันนี้เหมือนพี่บุ้งกีจะพูดเยอะผิดปกตินะใช่ไหม ไอ ดี มันเยอะอะ <laughs> วันนี้ทำทีเดียวรวดเดียวเลยหก ไอ ดี และ ไอ ดี ที่ห้าของวันนี้ก็เป็นผลงานของน้องเฟิร์นค่ะทุกคนเป็นบ้านริมทะเลนั่นเอง นี่ก็เป็นภายในบ้านของน้องเฟิร์นนะคะ ห้องครัวก็มีนะ แต่ไม่มีน้ำให้พี่บุ้งกีกินเลยอะใจร้ายที่สุดเลย สงสัยได้จะต้องได้ไปกระโดดทะเลกินน้ำแน่นอนเลยเค็มปีเลยแหละ <laughs> โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านของน้องเฟิร์นนะ ไอ ดี ตามนี้เลยนะคะทุกคน ใครอยากจะมาดูบ้านพักตากอากาศริมทะเลสวยๆตามนี้เลยนะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ไปค่ะ มาถึง ไอ ดี สุดท้ายของวันนี้แล้ว รู้สึกเหนื่อยๆจังเลยพี่บุ้งกี <laughs> สงสัยเพราะว่าบ้านหลังของน้องเฟิร์นเมื่อกี้ไม่มีของกินให้เนาะ เดี๋ยวมาฝากท้องกับ ไอ ดี นี้เลย ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องนาดาค่ะ น้องทำเป็นเวทีคอนเสิร์ต แต่ไม่ใช่แค่เวทีคอนเสิร์ตนะคะ มีของกินเพียบเลย น่าจะเป็นปาร์ตี้วันเกิดเล็กๆเนาะ ของขวัญเต็มเลยน้องนาดา ส่วนทางนี้ค่ะ เป็นไงกินปาร์ตี้เสร็จแล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำใช่ไหมล่ะทุกคน และทางนี้ค่ะ มุมอ่านหนังสือจะอ่านรู้เรื่องไหมอะหนู <laughs> มันมีคอนเสิร์ตแต่เอ๊ะ รูอะไรเอ่ย ประตูทางด้านนู้นทางด้านนี้น้องนาดาลืมปิดผนังใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีหลังคาด้วยนะ โอเคไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ต้องสวยขึ้นแน่นอนเลยค่ะน้องนาดา พี่บุ้งกีเป็นกำลังใจให้นะคะ และวันนี้พี่บุ้งกีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ก่อนจะจากกันพี่บุ้งกีขอฝากอีกนิดนึงนะ ก็คือเวลาคอมเมนต์ ไอ ดี แค่ครั้งเดียวก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องคอมเมนต์ทุกวันนะคะ ยังไงพี่บุ้งกีก็รีวิวให้อยู่แล้ว ถ้าคอมเมนต์อาทิตย์นี้รีวิวอีกทีอาทิตย์หน้ายังไงก็รอหน่อยนะคะ เพราะว่ามีคอมเมนต์เยอะมากๆเลย แล้วก็ต้องทำตามกฎด้วยนะคะ ก็คือเวลาคอมเมนต์ผลงานชิ้นนั้นน้องต้องทำขึ้นมาเอง แล้วก็ต้องฝากชื่อเล่นไว้ด้วยทุกครั้งนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ